ป้าแตงจ้า เขินกล้องนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว จังได๋เขินกล้องแฮง ข้อยสิว่าอันเกี่ยวก็มือซั่นแหละเนาะ ป้าแตงมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง เดี๋ยวเกี่ยวก่อน อุ่นเครื่องไว้เนาะ สบายดีเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอ๋เอ๋ Laogirl เด้อจ้า ตอนนี้เนาะ โอ๋เอ๋กะกำลังสิออกไปเมือนาพี่น้อง <laughs> มาฮอดเฮือนนี้ข้าวกินน้ำแล้วกะพาออกไปเมือนาเลย <laughs> ออกไปกับนายพลเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าน่ะออกไปก่อนแล้วเนาะ โอ๋เอ๋ตำบักหุ่งไปให้เขาเจ้ากินเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้ากะน่าสิลงเฮ็ดเวียกแล้วแหละตอนนี้นะ โอ๋เอ๋กะสิซ้าๆแด่เนาะ วนหาเสื้อหาแพ บ่ได้เปลี่ยนเครื่อง บ่ได้ส่วยหน้า บ่ได้อาบน้ำเลยพี่น้อง ตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะ เพราะว่าหากระแจตู้บ่เห็น ว่าสิเปลี่ยนเครื่องก็เลยบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง ก็เลย <laughs> ออกไปเกี่ยวข้าวมาเลยเนาะ มามื้อแลงจั่งอาบ <laughs> แต่เขาเจ้าสิอันนี้เนาะ ไปเลยพี่น้อง ซื้อกะแล่มกับน้ำแข็งไปต้อนเขาเจ้าเนาะ อันนี้ก็เอาออกไปก่อนแล้วเนาะ อันแต่นี่เป็นของโอ๋เอ๋เองเนาะ เป็นชานม ชานมกาแฟนมนี่เนาะ ไป ตามโอ๋เอ๋มาเลยพี่น้อง โอ๋เอ๋สิพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ดงไฮ่ดงนาเนาะ ไป ไปได้พอ ตามมาเลย นี่คือสะพานไม้ไผ่ <laughs> โอ้ ตกแท้ๆพี่น้อง ขัวเนาะ ไต่ขัวข้าม ข้ามฮ่องเนาะ อันนี้ นาโอ๋เอ๋กะบ่ไกลปานใดดอก อยู่ฟากฮ่องนี่แหละ อันนี้น้ำฮ่องมันก็อยากเบิดแล้วเนาะ อุ้ย สวงมันมานะ โอ้ สวงมันมาจนอยากหล่นไปแล้ว อุ้ย พี่น้อง เขาเจ้าหาบหนักถ่าอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องฟ้าวไปแล้วตอนนี้ โอ้ย โคกขัวก็โยกเยกโยกเยกอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ ป๊าด ตกแท้ๆ ตกแท้ๆ บัดนี้ ตะกี้หาบพื้อ แป๊บนึง <laughs> เขาเจ้าหาบข้าวมาหนักๆนะพี่น้อง แป๊บนึงเด้อจ้า <laughs> หนักบ่พี่
เติบหนึ่ง
<laughs> น่าสิมาไวกว่านี้ของบ่ว่านะ ไป โอ้ย ข้าวกำลังสุกเหลืองค่ะ อีหลีพี่น้องเอ้ย หน้าไผน้อย หน้าอันนั้นบ่ เบี้ย เบี้ยหน้าอันนั้นบ่ หน้าติ๊กนิกบ่ เนี่ยพี่น้อง พอเกี่ยวเด้อ ส่ำนี้เด้อ โอ๋เอ๋หาซื้อกันสั่นมา แล้วก็ใส่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยได้มาใส่อันเก่าคือเก่าเนาะ แดดเปรียงๆ ตอนนี้จักโมงแล้ววะ ตอนนี้ 2 โมงครึ่ง <laughs> เขาเจ้าคือสิลงเกี่ยวข้าวเบิดแล้วเนาะ <laughs> นี่ยามน้ำมาอันนั้นได้หลายกะท่วมฮอดครัวหน่อยๆ อันนี้พุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ยามมันน้ำหลายเนาะ นี่ โอ้ย คิดฮอดกอหน่อไม้แถวนี้เด้เนาะ ตะกี้มาหาก่นเบิดแล้วแถวนี้นะ <laughs> ว้าว นี่ <laughs> พู้นนะ ยังเป็นหนองเป็นแหนงอยู่เลยพี่น้อง ลายตากะขออภัยนำเด้อ ปกติกะลายตาอยู่แล้ว แล้วโอเอะบ่เคยนิ่งจักเทื่อเนาะกล้อง <laughs> ซื้อกันสั่นมากะใส่บ่เป็น เดี๋ยวกะสิไปหัดใส่เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ ยังบ่ถนัดอยู่ ย่างไปก็บ่ไกลปานใด ขี่รถออกมามันทางบ่ทันละฮอดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ายังทันละเกี่ยวข้าวออกเบิด ปกติอะทางแถวนี้แหละ ขี่รถมาได้ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่แล้วข้าวเนาะ ป๊าด แดดเปรี้ยงๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลมๆ เด้ ลมยามมื้อแลงมา ถ้าเบิดแดดกะสิหนาวแหละ ป๊าด ข้าวจนล้ม เฮ้ย ข้าวสุกเหลืองเต็มท่งนาเลย มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอยโอเอนี่เด้อ <laughs> นาไผนาบรรลุนเด้ นี่บ่อนโอเอมาซื้อหมากแตงแคนตาลูปไปขาย นี่บ่อนนี้แหละพี่น้อง นาไฮ่นี้เลย บ่อนเขาเจ้าเกี่ยวข้าวอยู่นี่ เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกเบิดแล้ว เขาเจ้าก็ปลูกหมากแตง ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ทำเป็นหลงเราอีก <laughs> แม่นแล้ว มาแล้ว มาเกี่ยวข้าว <laughs> ไปพี่น้อง นาเฮาก็ยังอีกบ่ไกล ปึ๊ดหนึ่งก็ฮอดแล้ว เดี๋ยวไปฮอดนาจิเพิ่นสิว่าจั่งใด <laughs> อันนี้โอเอมานี่นาบึ้งเนาะ นาบึ้ง
เฮ็ดคนเดียวบ่เพื่อนน่ะ
มาเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่ท่งนาเนาะมื้อนี้เนาะ ฮัลโหล สบายดี ผู้ใดเนาะใส่หมวกอีโม่ง <laughs> ผู้ใดใส่หมวกอีโม่ง โอ้ย ปีนี้ได้กู้ข้าวผู้เดียวเนาะ เจนาลีหนีปะ เจนาลีหนีปะ ได้เกี่ยวข้าวผู้เดียว <laughs> มามื้อนี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิเกี่ยว ข้าวนะมึงเนี่ย ข้าวงามๆ โอ้ยเนาะ ผู้ทางนั้นน่ะ ไผเนาะกำลังเกี่ยวทางนั้น แฮงหื่นๆ เป็นตาม่วนเลยเนาะ จักแม่นนาผู้ใด อันนี้หน้าเจนาลีเนาะนี่เนาะ <laughs> จักก็ว่าเพิ่นตัดเอาจักอันนี้ เป็นตะมวนอยู่ชนน่ะพี่น้องงามงามงาม เบิ่งน่ะเป็นตาสะอ่อนโอ้ยบัดที่ลงเกี่ยวเด้เนาะ โอ้เอ้ไปแห้ง <laughs> ส่งขาเทิงๆนะมันไปแห้งแล้วมันสิขาอัน <laughs> มันสีอันนั้นเนาะ มันสีทางแข้งทางขา อันนั้นไม่ยัดตอนทม กูก็มี เอ้ พูดนะพี่น้องพูดบอลลิบมีดพูดอันนั้นนะบันเก่าเนาะแต่ว่า ก็เจ้าบ่ได้เฮ็ดปีนี้นะไม่ยาโอเอค่ะ แต่ว่าเฮ็ดแต่หน้า นั่นเนาะ เฮ็ดแต่หน้าบึ้งเนาะย่างไปกับบ่ไกลนิดเดียวก็ฮอดพี่น้อง แป๊บเดียว
ถามเพิ่งรอดย่างมาหน้า
เจ้า แต่งตัวเปียเบี้ยมาเปลี่ยนนะส่งฮะน่ะ เปลี่ยนกันบ่ส่งฮะน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วได้ฮอดแล้วพี่น้อง พาด กล่องกับสั้นๆเส้นๆ ปูกำลังเกี่ยวยางพดปืนเลยปูน3-4คนค่ะเจ้าเนาะ มีไผแน่เนาะเดี๋ยวสิไปสัมผัส <laughs> โอ้ย น้ำก็เหีย เขาหน้าใหญ่อันนี้หน้า แม่ยามอน อะแล้วมาขึ้นเที่ยง เที่ยงยามอน เบียร์ไปไล่เนี่ย เบียร์ เบียร์ ไปไล่เนี่ย มาขึ้นเที่ยงอู้กินบ่เหรอปะจ๊ะ มาขึ้นเที่ยงพี่น้อง ตาหน้าแห้งอะไร เฮ้ย อะไรมันเลี่ยจนอันนี้บ่ละ ฟ้าเรียบร้อย
โอ้ก็ดีแต่ว่าเขาหน้านะ
ป้าพี่น้องแดดอ่อนแล้วฮะก็ลงเกี่ยวเขาไปนี่เขามาวางเว้น <laughs> เขาจะเอากรุ๊ป <laughs> เขาจะบอกว่าไปนอนถ่ายอยู่เที่ยงข่อยกับพังควบแน่เนาะไปนอนอยู่เที่ยงจนแดดอ่อนไปแล้วเดี๋ยวจะถือเกี่ยวลงมา <laughs> เอ็ด เบียร์ตัวหายมันเหมาะ หายเล็กน้อย
มันด่านโตแล้วโต
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ไปให้ไม่ได้นะ
เอ็ดไปกินนมไปลูกปะโอ้ย เขาเจ้าสิขึ้นไปแล้วฮะกันลงมา แดดอ่อนแดดจะลงมาพี่น้องบ่มีกรุ๊ปเห็นเนาะ เอากรุ๊ปออกมาเพิ่นว่าเอามากรุ๊ปกัน <laughs> เอามากรุ๊ปกันว่าสิเพิ่นให้ขึ้นไปอันไปนอนอยู่เที่ยงน่ะ ฉันก็ไปเลยเด้
มานี่นะ
มาเกี่ยวเขาเบิ่งกันจักหน่อยเนาะเพื่อมื้ออื่นมันจังอันนี้เนาะมาอุ่นเครื่องพี่น้อง อุ่นเครื่องก็ต้องอุ่นตอนแรก
มันด่าน
คนคือโอเอกะเกี่ยวเขาเป็นยีเด้อพี่น้อง หน้าใส ปิ๊งปิ๊งเลย แดดซองใส
หากินบอกลุงนะ
ปะแตงจ้าเคินกล่องนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ยังไงเคินกล่องแห้งค่ะถือว่าอันเกี่ยวก็มือฉันแหละเนาะ ปะเตงมาเกี่ยวเขาซอยพี่น้อง เดี๋ยวเกี่ยวก่อนอุ่นเครื่องไว้เนาะ เดี๋ยวโอเอสิตั้งกล่องไว้เนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยโอเอนี่เด้อโอ้ยหนาคือว่าไซแท้เนาะหนาบ่ได้อันหนาบ่ได้ช่วยแต่มื้อวานนี่เนาะหนาบ่ทันละอาบ แต่มื้อวานนี่ยังบ่อาบทาปานนี้อยู่ มามามา เดี๋ยว โอเอสิมาโซสีมือเกี่ยวข้าวให้เบิ่งเนาะสุดกับสุดเก่าบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะสมองสมือก็บ่มีหยังกูบ่มีหยัง แบบเพียวๆเลยพี่น้องหน้าให้ใหญ่มื้อนี้ ต้อนรับอย่างดีเลย อุ่นเครื่องจักหน่อย มื้ออื่นจะเอาใหม่เนาะเบีย <laughs> เอาโป่งอยู่ใส่ละบัดนี้ นี่ เอ้า อันนี้บ่อยู่สักเนาะ
วันนี้บูจ้าหอดบนปุ่ง
อยู่เจ้าก็ได้ อย่าฝาดจวดกันหลาย เดี๋ยวจะเกี่ยวมือทำอีกกันเนาะ จวดให้อยู่ เกี่ยวเขาเป็นอยู่เด้อ
ขนาดเครื่องจักร ตัดเป็นนั่งกัน หลังเฮิงถึงเลย
นี่จ้ะ เชื่อน้ำมันกันนึงนี่นะ
คือว่า
อาจจะพอหนึ่งกันพี่น้อง แล้วมื้ออื่นถ้าจะมาเริ่มต้นกันใหม่ <laughs> เนาะมื้อนี้อุ่นเครื่องไว้ซื่อๆจักเล็กจักน้อยเห็นแสงมันงามพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าสั่นสำหรับคลิปนี้โอเอ็กอะขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมให้กำลังใจโอเอในเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้โอเอนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้โอเอในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย